ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนู่นลูกสาวชาวนานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูข้าวนะคะอตรงนี้สองสองแถวประมาณยี่สิบไร่เนาะยี่สิบสี่ไร่นะคะก็ต่อให้ทําก็ไม่รู้นะคะจำนวนนาเท่าไรแต่เกิดโดนเขาเขาชื่อโดนไม่ก็ไม่รู้เนาะนู่นแม่ยู่นู่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาแม่กันยืนไม่นาไม่ได้ถึเดอดูเดอทุกคนดูดูดูทำเด้อเดี๋ยวย่างแบนทำไง โอ้คักโพดแมา่พา,ามาดูเขานะคะกซองซองล็อกนะคะหัวกระสายแถวต้องแถวว้าวจนถึงปากขวยนู่นนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะสวยด,ด้วยนี่ฝั่งนี้งอืมสวยอันเด็ดฝั่งมีน้ำพะน่าฝั่งนี้ภูมิใจอย่างไรเขางามนะคะเขาพ <c oughs> ัดไรแม่เขาเชน่าเขาเชน่า งามจริงวนะ่าทุกคนไม่ได้โกหกนะนี่งามจริงๆนะพอแล้วพอแล้วนี่ห้าเหลืองดอทุกคนนี่ดูสวยเนาะหนูมันจะทุง้งหนูาจท่างหนูมานี่นี่นะคะแล้วก็โอ้ยเขียวงามงามเหลือเกินง,งามงามจริงๆง,งามจนจะได้อยากมีส่วนเป็น พอส่วนแบ่งจักนิดเดอแม่เดอฝนมันตกนะคะก็เลยมันสึกว่ามีน้ำดีอยู่ <S <S โอ้หนานี่ดีใจอย่างรุนแรงเลยมีหอยชั่ว่แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีปูก็ตรงนี้แหละปูเยอะอ่าลาสุดถอนถอนไปใส่แซม,แ<ส>มพาทำไปทั่วเนาะยี ตนงไงตอนข้าทํำเราก็อยู่แต่ปามันตอนเราจีเราอยากได้เงินเราก็มาดูได้เงินเราก็ต้องมาดูมั่งเองอินต้องฉลาดมึงไหมแล้วต้องฉลาดมงไหมทุกคนอ่าแม่บอกเอฟซีที่ว่านี่พันเขาอะไรทําไมงามจังใช่นาทนะคะนี่ชชยนาททั้งสองแถวยี่สิบสี่ไร่นะคะดูค่ะงามเหลือเกินนะคะก็สมโพอสมโพอิเลยเว่าะแม่อยากมีส่วนแบ่งเพราะว่าเขามันงามเนาะเผื่อปีนี้มันฟุกมีราคาก็บสื้อเผื่อ ลูกกับแม่ได้มีส่วนแบ่งส่วนแบ่งพอมากจะได้ไหมเนาะส่วนแบ่งจากเพอนี่ทำไปแล้วงัดขึ้นมาอีกแหละแล้วก็จะไปวางลงต๊บุ๊แซมก็ไม่แซมดีๆเลยทุกคนกุเปียกกคเปียกแม่พ่อเพื่อพ่อมาจากสวนไงพ่อเพ่อมาจากสวนใช่จะได้บอกพ่อว่าไปแซมเข่ามาพ่อเอ้ยพ่อดูแม่แซมเข้าให้ดู เพื่ออะไรนี่แม่เพื่ออะไรนี่แม่ถามว่าแซมแบบนี้พิษไหมก็ไม่พิษเราโอแม่ลอยด้อนะถิมปุ๊บอืมก็ถามว่าพิษไหมก็ไม่พิษนอกาะขนาดเออยังแต่ก่อนนาะแม่น้องแม่ทำเขาโยนเนาะปลูกใส่ถ่านแล้วก็โยนเอาก็ยังอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้พิษอะไรอยู่ที่เราจะทำแบบไหนก็ได้ มันมเยอะมันมันไม่ได้แบ่งเหมือนหน้ากองปลาทรหน้ากองปลาทรนี่โอ้หอยกินเยอะโพดอันนี้ยังว่างามงามจนแม่อยากไ่้ส่วนแบ่ง,บงไปดูฝ<ด>ัง่งนู้นไปดูตรงฝั่งทางนู้นนะครับตรงแถวปากกล้วยเสือเหนาะม,มันหลวกปูมันเยอะนะคะอาจจะแบบทำรูอะไรประมาณนี้นะคะอะไรนั่นเก็บพักบุงเก็บพักบุงกลับบ้านค่ะ พักบุงหน้านี่ไม่มีปลิงนะคะเลยกินได้ไไไดปลอดสารพิษนะคะโอ้ยงานอย่างรุนแรงพ่อเอ้ยส่วนแบ่งด้งเด้อขค่งวดรดจักลูกจัก2สองสามเดือนเอจักสองสามสี่ห้าเดือนกับพ่อไม่ข้ออะไรมาก <c oughs> จักปีแล้วก็ไรได้พ่อเ <c oughs> ้อแม่เนาะ <c oughs> โอ้ยอสาคนเดียวเนาะก็จะให้ขีเก่าตัว <c oughs> <c oughs> บอกแล้ว ไม่มีใครรักก็มีแต่พ่อกับแม่โอ้พ่กปงยอดอย่างงามเลยทุกคน FC นี่แหละตามธรรมชาติเรานะคะชีวิตบันโนอกโอกนามองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวงามมันจะลูกในเมือง <c oughs> กีดแดไปกินคาเฟ่โอ้เดี๋ยวลูกแม่ก็ไปแล้วฮะผูดไป <c oughs> ไปหรือไมเดี๋ยวขโมยไปเดีนน๋ยว,วขโมยไป,ไปจะไปเป็นคุณหนูแล้วเติมหนา เพิ่มนาขอไปเป็นคุณหนูแล้วกันนะคะเก็บอืได้พัดพอดีไม่มีปิ้งก็ดีไปถ้าเกิดมีปิ้งนี่ก็กรี๊ดเลยแหละแม่ก็จะไม่ลงเก็บดอกถ้าเกิดมีปิ้งน่ะนุ่นจะบอกให้ได้แล้วเรียบร้อยก้าบ้ดเยอะแล้วเยอะแล้วได้แล้วหนึ่งกระบัดล่ะงามภูมิใจอย่างรุนแรง กินได้สดวนแ่อีกแล้วทุกคนเกิดมาเป็นลูกสาวเดียวอีกไม่นานเกินรออีกดเดือนหน่อนุ้ยเอ้ยพุธสภามกุฎราชกุฎสภาไม่ใช่มกุฎมกุฎราชกุฎภาไม่นานมิสาต้นทุกธสภาพุธสภาไหลนี่ก็จะเขามีหน้าอลไรชุกๆนี่อีกไม่กี่เดือนอีกสงกองเดือนอีกสเดือนกินได้สดวนแบ่อีกเละทั้งแม่ทั้งลูกเลยอันกินอีก่กะเฮ้ยเนาอ โอ้หนูหนูจยู่บอกหนูยืดผมเองมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกหน่อยนะคะตลกอะแต่ช่างมันดูเม่กลับขี่มาแล้วก็ต้องกลับอืมเดี๋ยวจะพายหนึง่งมุนล้อค่ะหมุนลอ้นลอ <c oughs> นุว่าแล้วนุว่าแล้วนุไม่ช่วยหรอกใครบอยขี่มาใครบอยขี่มาห <c oughs> ย,ยิบใจ เนั่งยีบอกเด้แอ <c oughs> แหมล้มมาบ่อยลงมาบ่อยเป็นอะไรน,นะทุกคนแหมเวลาขันหน่อยแกชอบขี่ขันหน่อยไอ้ขันห่างๆมาเนาะกับผูมุนควักก็ได้เนาะอันนี้มันเป็นขันใหญ่แต่ด้วยคจ้าของมันตี๋เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศเย็นๆเน,นาะสวยงามตามทุกเรนี้มันชื่นนะมันมันเขียวจะอผ้มุ้นสดชื่นสดชื่นจ้า <c oughs> แล้วก็บ้านก่อนไ่มีด้ไ้หใชไม่มีบอแ้แล้วมันขาดแบ้เงหน้า่ไนามันแหงจนเมือันขาด้าอ่ะทุกคนพราะปลตกมามันก็เริ่มเขียวเหรอดึเยอะดึงยอะแล้วก็ปล่อยนามามันก็เราก็ปล่อยนามานะคะส่วนเอ่อหน้าตรงนี้ใช่เอ่อคองน้ำเขื่อนลำนังรองเนาะใช่ของางนี่ของสงน้ำนะคะ มันมีน้ำม,มาตลอดเนาะถ้าเกิดเมื่อเอ่อถ้าเกิดเคเรียกอะไรนะเขื่อนเปิดก็เราจะได้น้ำถ้าเกิดเขเื่อนมอไม่เปิดเราก็คงต้องอาศัยกลวยต้องฝังเอ่อต้องกลนกล้วยเนาะที่นั่งปยายสูบก็พอตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะเดี <c oughs> ๋ยวเขาหยัดก็เปิดน้ำเนื้ออยู่ในน้ำเีองไม่อยัดเสมอเหมือนนะคะที่เรามีเอ่อน้ำทำน้าฝังก็ได้มาจากตอนนี้แหละแต่ตอนนี้เฮงเครื่อง รอเอ่อรอเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้รท่านะคะครอบอนุเคราอบเปิดหนเมืองหนแต่ตอนนี้ฝนตกแเขาก็มีฝนตกยังพอมีน้าอยู่เลยเกิดฝนไม่ต๊ะมันมาเกิดหน้ามากก็ตายค่ะประชาชนที่ยร์ห้ามขอน้ำฟังนะภาวนาได้ดูคลิปนี้ก็แค่คลิปเราเปิดน้าให้หนูหน่อย ก็ไม่ใช่ม e time, ีแค่กวาดี ine, right here, ่เเดียวนะคะก็ทำเกือบมดจะต้อทำเยอะอยู่นะมุดหมดไปเียวกหรอทำนะคะหลายรายอยู่หลายลอยไล่อยู่นะคะแต่ไม่ใช่ร้อยหลายร้อยไล่ไม่ใช่นานักนะคะเออรวมจากที่พื้นที่ใกล้ๆเมืองคลองสงนานนะคะจะจะเกิดได้ได้ดินอันุูเพราะเอ่อเปิดมาเร็วก็ได้นะคะก็แต่ว่าจะถึงตอนช่วงนี้ฝนอาจจะตกก็ได้รอถ้าเกิดรัวมันแรงก็เปิดให้นู้นหน่อยนะคะ จะไม่เป็นไรเออไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก่อนหน้าไหนหน้านนเองไงน,นะอีกหน้านึ่งเลยนี่น้าโอ้ยทำเขาน่าฟังก็งเสียงวัดเมื่กระดวงหนึ่งวัดจากที่ตอนที่เปิดน้ำไหลของฝนตกวัดเสียงดวงอย่างรุนแรงค่ะตอนทีปปบ่บอกว่าคลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันที่หน้า่